สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผล และบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม วันนี้ผมมีพระอริยสงฆ์พระสาวก พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในยุคปัจจุบันอีกรูปหนึ่ง ท่านเป็นพระอริยสงฆ์เป็นพระเกจิคณาจารย์ แห่งทุ่งบางปะอิน เป็นพระเถระพระแท้ผู้ทรงคุณธรรมขั้นสูง วิทยาคมเข้มขลัง เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งกรุงเก่าอีกรูปหนึ่ง ที่มีศิษยานุศิษย์ให้ความเลื่อมใสศรัทธา เป็นพระอริยสงฆ์ที่ได้รับการขนานนามว่า เสือแห่งบางปะอิน วัดปฏิบัติเคร่งครัดเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม เป็นที่พึ่งของชาวบ้าน ที่จะแนะนำให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รู้จักในวันนี้ และให้อนุชนคนยุคใหม่ได้ศึกษาติดตาม และเพื่อประกาศเกียรติคุณความดี ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เผยแผ่สู่สาธารณชนทั่วไป ได้เป็นข้อมูลเพื่อตามไปกราบไหว้ และทำบุญกับท่านได้อย่างสนิทใจ สักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อเป็นสิริมงคล พระอริยสงฆ์พระเกจิคณาจารย์ พระเดชพระคุณรูปที่จะแนะนำให้ได้รู้จักในวันนี้คือ หลวงปู่รอง สิริธโร แห่งวัดวิเวกวายุพัด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิริอายุครบ 91 ปีในวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมานี้ หลวงปู่รอง สิริธโร พระแท้แห่งทุ่งบางปะอิน เป็นพระเกจิคณาจารย์ที่ทรงธรรมขั้นสูง ดำรงชีวิตด้วยความเมตตากรุณา เป็นที่พึ่งทางใจของชาวพุทธมาอย่างต่อเนื่อง นับเป็นมงคลของชาวบางปะอิน ที่มีพระแท้ให้กราบไหว้ หลวงปู่รอง สิริธโร ท่านเป็นหลานแท้ๆและเป็นศิษย์ของ หลวงปู่พริ้ง อินทโชติวัดบางประกอบ พระเกจิอินโดจีน แห่งสยามประเทศ และเป็นพระอาจารย์องค์หนึ่งของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หลวงปู่พริ้ง เจ้าตำรับเหรียญ ต่อเส้นวาสนา และว่าวจุฬายกดวง หลวงปู่รองท่านอยู่ปฏิบัติรับใช้ใกล้ชิดที่วัดบางประกอบจนกระทั่งหลวงปู่พริ้ง อินทโชติ สิ้นบุญ หลวงปู่รอง สิริธโร จึงเหลือเพียงองค์เดียวที่สืบทอดวิชาทั้งหมดจากหลวงปู่พริ้ง อินทโชติ เก็บของดีไว้หมด หลวงปู่รอง ท่านปลีกวิเวกมาอยู่วัดวิเวกวายุพัด ปฏิบัติธรรมอยู่เงียบๆเหมือนเพชรแท้อยู่ที่ไหนก็คือเพชร ใครต่อใครมากราบไหว้ได้ดีกันทุกคน จนปกปิดเอาไว้ไม่อยู่ หลวงปู่รองท่านบวชตั้งแต่วัยเด็ก โดยหลวงปู่พริ้งได้รับการปลูกฝังให้อยู่ในร่มธรรม มีโอกาสฟังธรรม และศึกษาเล่าเรียน ทั้งภาษาไทยและบาลีจนแตกฉาน อีกทั้งหลวงปู่รองท่านมีความสนใจ ทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน จึงฝึกฝนทางด้านนี้อย่างจริงจัง รวมทั้งเรียนวิทยาคมจากหลวงปู่พริ้งจนหมด รวมทั้งสำนักใดที่มีชื่อเสียง ในด้านวิปัสสนากรรมฐานและวิทยาคม ในขณะนั้นหลวงปู่รองจะเดินทางไปศึกษา และออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ อีกทั้งยังมีโอกาสได้เข้ากราบ หลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมด และฝากตัวเป็นศิษย์ร่ำเรียนวิชาต่างๆ จนปฏิบัติได้จริง ต่อมาได้ลาสิกขาออกไปเพื่อไปเป็นทหาร หลวงปู่รองท่านกลับมาอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์อีกครั้งเมื่อปีพ.ศ. 2510 ณ วัดบางประกอบ ต่อมาท่านได้ออกธุดงค์ไปเรื่อยๆ ไม่จำพรรษาที่ใดที่หนึ่ง จนรับนิมนต์มาอยู่จำพรรษาที่วัดวิเวกวายุพัดโดยจำพรรษาอยู่ข้างเมรุ วัดวิเวกวายุพัดสมัยนั้นทรุดโทรมเป็นอย่างมาก หลวงปู่รองจึงจัดสร้างวัตถุมงคล เพื่อให้ผู้คนมาร่วมทำบุญ เพื่อทำการบูรณะวัด วัตถุมงคลที่เด่นๆ ที่หลายๆคนรู้จัก และให้ความนิยมเช่น เหรียญต่อเส้นวาสนา หลวงปู่รองได้ใช้วิชาความรู้มาประยุกต์ และสร้างวัตถุมงคลต่อเส้นวาสนาขึ้น เพื่อให้ลายมือนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลง รับแต่ความเป็นมงคลอยู่ตลอด ตะกรุดเมียมาก จริงๆแล้วตะกรุดนี้ชื่อตะกรุดเมตตา แต่พอไปใช้แล้วได้ผล คนจึงเรียกตะกรุดเมียมาก และว่าวจุรายกดวง ท่านจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นการยกดวง ไม่ให้ตกต่ำ ทำอะไรชนะหมด ร่ำรวย มีโชค มีลาภผลดี ช่วยคุ้ม ช่วยค้ำไว้ ปกป้องรักษาหนุนดวง รักษาไม่ให้ตกต่ำเป็นต้น ส่วนวัตถุมงคลของหลวงปู่รอง ที่ได้รับความนิยมก็ยังมีอีกหลายอย่าง ล้วนมีประสบการณ์ ไปครับ ไปชมประวัติปฏิปทา โดยละเอียดของหลวงปู่รอง สิริธโร กันดีกว่าครับ ไปครับ ล่วงสมัยกาลปัจจุบัน พระนครศรีอยุธยา ก็มีพระเกจิอาจารย์เรืองนามหลายรูป หลวงปู่ลอง สิริธโร พระเกจิอาจารย์แห่งวัดวิเวกวายุพัดตำบลหนองจิกอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เป็นหนึ่งในนั้นนับเป็นมงคลของชาวบางปะอินที่มีพระแท้ให้กราบไหว้ หลวงปู่ลอง เหลือองค์เดียวสืบทอดวิชาทั้งหมดจากหลวงปู่พริ้ง วัดบางประกอบพระเกจิอินโดจีน แห่งสยามประเทศที่เหลือผู้สืบทอดแล้วหลวงปู่ลอง สิริธโร ท่านเป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่พริ้ง เก็บของดีไว้หมด ปลีกวิเวก มาอยู่วัดวิเวกวายุพัดปฏิบัติธรรมอยู่เงียบๆเพชรแท้อยู่ที่ไหนก็คือเพชร ใครต่อใครมากราบมาไหว้ ได้ดีกันทุกคนจนปกปิดเอาไว้ไม่อยู่ หลวงปู่รอง ศิษย์และหลานหลวงปู่พริ้ง วัดบางประกอบเจ้าตำรับเหรียญต่อเส้นวาสนา และว่าวจุฬายกดวง หลวงปู่พริ้ง อินทโชติ วัดบางประกอบ หนึ่งในพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หลวงปู่รองท่านอยู่ปฏิบัติรับใช้ใกล้ชิดที่วัดบางประกอบจนกระทั่งหลวงปู่พริ้งสิ้นบุญ หลวงปู่รองท่านมีนามเดิมว่าปะลอง วรรณสว่าง เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2474 ปีมะแม ที่บ้านบางประกอบ ตำบลบางประกอบ อำเภอลาดบูรณะ จังหวัดธนบุรี ครอบครัวประกอบอาชีพทำนา แต่ค่อนข้างมีฐานะดี และมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนา เนื่องจากหลวงปู่พริ้ง อินทโชติวัดบางประกอบ พระเกจิชื่อดังยุคอินโดจีน ซึ่งเป็นปู่ของหลวงปู่รอง เอ็นดูเป็นพิเศษ จึงบวชเณรให้ตั้งแต่วัยเด็ก ได้รับการปลูกฝังให้อยู่ในร่มธรรม มีโอกาสได้ฟังธรรมและศึกษาเล่าเรียน ทั้งภาษาไทยภาษาบาลีจนแตกฉาน นอกจากนี้หลวงปู่ลอง มีความสนใจทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน จึงฝึกฝนทางด้านนี้อย่างจริงจัง รวมทั้งเรียนด้านวิทยาคมเพิ่มเติมจากหลวงปู่พริ้งจนหมด และด้วยความสนใจของท่านนั้น สำนักใดมีชื่อเสียงในด้านวิปัสสนากรรมฐานและวิทยาคม ขณะนั้นท่านจึงไปศึกษาและออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆรวมทั้งยังมีโอกาสเข้ากราบพบ หลวงพ่อโอภาสี อาสมบางมด และฝากตัวเป็นศิษย์ร่ำเรียนวิชาต่างๆจนปฏิบัติได้จริงต่อมาท่านได้ลาสิกขาออกไปเป็นทหารในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนที่ท่านจะกลับมาอุปสมบทอีกครั้งในปีพ.ศ. 2510 ณ พัทธสีมาวัดบางประกอก มีพระครูโอภาสศิลคุณวัดบางประกอกเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวินัยทรทองใบ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์เขม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าสิริธโร ด้วยท่านมีความรู้ในด้านวิทยาคมและวิชาแพทย์แผนโบราณ หลวงปู่รองได้นำมาสงเคราะห์ชาวบ้านในสมัยนั้น ต่อมาหลวงปู่รอง ได้ออกธุดงค์ไปเรื่อยๆยังไม่ได้จำพรรษาที่วัดใดวัดหนึ่ง จนกระทั่งรับนิมนต์มาอยู่จำพรรษา วัดวิเวกวายุพัด โดยจำพรรษาอยู่ข้างเมรุ ซึ่งสภาพวัดสมัยนั้นเงียบสงบ เหมาะต่อการปฏิบัติธรรม สภาพวัดวิเวกวายุพัดสมัยนั้นทรุดโทรมอย่างมาก หลวงปู่รองจึงได้ริเริ่มจัดสร้างวัตถุมงคลให้ผู้คนเข้ามาร่วมทำบุญ เพื่อทำการบูรณะวัด วัตถุมงคลเด่นๆมีหลายคนรู้จัก และให้ความนิยมเช่น เหรียญต่อเส้นวาสนา ซึ่งหลวงปู่รองได้ให้ความรู้ว่า ลายมือคนนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา มีจังหวะขึ้นและจังหวะลง ซึ่งหลวงปู่รองได้ใช้วิชาความรู้มาประยุกต์ และสร้างวัตถุมงคล ต่อเส้นวาสนาขึ้น เพื่อให้ลายมือนั้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลง รับแต่ความเป็นมงคลอยู่ตลอด ตะกรุดเมียมากเป็นอีกวัตถุมงคลที่หลายคนนิยมบูชา เนื่องจากหนุ่มๆหลายคนในสมัยนั้น ได้บูชาแล้วได้ผลจึงทำให้ ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง แต่ในความเป็นจริงตะกรุดนี้ชื่อตะกรุดเมตตา แต่พอไปใช้แล้วได้ผล คนจึงเรียกตะกรุดเมียมาก และว่าวจุฬายกดวง วัตถุมงคลที่หลวงปู่ลองสร้างตามที่หลวงปู่พริ้ง ท่านได้สอนวิชาให้ โดยการใช้ว่าวจุฬาเพื่อเป็นการยกดวงไม่ให้ดวงตกต่ำ ทำอะไรชนะหมด ว่าวตัวไหนก็แพ้ว่าวจุฬาตัวใหญ่ ว่าวจุฬาขึ้นฟ้าไม่มีตก หลวงปู่ลงหัวใจหลัก สิทธิกิจจัง การงานสำเร็จ สิทธิกัมมัง คิดอะไรสำเร็จ สิทธิลาโภ มีลาภตลอดกาล ชโยนิจจัง มีอำนาจบารมี ยังลงหัวใจเพิ่มเติม ร่ำรวย มีโชค มีลาภผลดี ช่วยคุ้ม ช่วยค้ำไว้ ปกป้องรักษา ค้ำคูณ อุดหนุนดวง รักษาไม่ให้ตกต่ำ มุ่งประโยชน์ ความสุข ความเจริญ ไม่ให้ตก ไม่ให้ต่ำ ไม่ให้ย่ำแย่ ให้มีแต่ความผาสุก ความเจริญ ได้ยศได้ลาภ ได้ความสำเร็จสมหวัง แคล้วคลาดปลอดภัย สำเร็จสมหวัง แก่ท่านเจ้าของเหรียญ ส่วนฉายาเสือบางปะอิน เป็นคำเรียกจากหลวงปู่มี วัดมารวิชัย ที่ท่านได้เรียกหลวงปู่รองในชื่อนี้ แนะนำให้ผู้คนมาสักการะท่าน ใครสนใจก็ลองไปกราบขอพร ขอความรู้ธรรม ความรู้กรรมฐานกับท่านได้ ที่บางปะอิน สำหรับวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยม อาทินกเรียกเงิน ลูกเสน่ห์ เหรียญต่อเส้นวาสนา พระปิดตามหาการ พระขุนแผน พรายเนื้อหอม ลูกอมกระสิน ไตรมาส พระสมเด็จ7ชั้น พระคงพระ12 พระสะดุ้งกลับหน้าขุนแผน และอื่นๆ แม้วัตถุมงคลของหลวงปู่ลอง จะได้รับความนิยมจากบรรดา สานุศิษย์เนื่องจากมีประสบการณ์ แต่ท่านก็ไม่เคยโอ้อวด ตรงกันข้ามกับพร่ำสอนให้ญาติโยมดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท โดยเน้นย้ำเสมอว่าสิ่งมงคลย่อมบังเกิดผลดีแก่ผู้ประพฤติดีประพฤติชอบ และเชื่อมั่นศรัทธาเป็นที่ตั้ง แม้จะมีของดีมากมาย แต่ทุกคนก็หนีความตายไม่พ้น แม้นวัยล่วงเข้า 91 ปีแล้ว แต่ท่านหลวงปู่รองยังปฏิบัติกิจสงฆ์อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ตื่นแต่เช้า กวาดลานวัด ทำงาน ฉันมื้อเดียว ยามว่างนั่งสมาธิภาวนาวิปัสสนากรรมฐานเป็นประจำ ท่านนำวิชาความรู้ด้านวิทยาคมเป็นกุศโลบายสำคัญในการอบรมสั่งสอนศีลธรรมให้ประชาชนทั่วไป ยึดหลักธรรมคำสอนตามแนวทางของพระพุทธศาสนาเป็นวิถีสำคัญในการประพฤติปฏิบัติธรรมและเข้าถึงธรรมะได้อย่างง่าย หลวงปู่ลอง สิริธโร จำพรรษาที่วัดวิเวกวายุพัดตำบลหนองจิกอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังกรุงเก่าอีกรูปหนึ่งที่ศิษยานุศิษย์ให้ความเลื่อมใสศรัทธา ได้รับการขนานนามว่าเสือแห่งบางปะอิน วัดปฏิบัติเคร่งครัดและเปี่ยมด้วยคุณธรรมเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน ปัจจุบันสิริอายุ 91 ปีในวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมานี้